เชิญค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะคุณอุบลรัตน์คุณชุมนันท์คะในส่วนของ เขตเลือกตั้งล่วงหน้าที่สำนักงานเขตห้วยขวางนะคะผู้ที่มีสิทธิ์ที่มีการลงเลือกตั้งล่วงหน้าก็ยังทยอยเดินทางมาอย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งตอนนี้นะคะก็ถือว่า เริ่มทยอยมาเป็นจำนวนมากค่ะซึ่งเขตนี้นะคะมีประชาชนที่มีสิทธิ์ที่จะใช้ในการลงเลือกตั้งล่วงหน้ากว่า 40,000 คนค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่นะคะก็มีการให้บริการและคอยให้ตอบแบบสอบถามให้กับประชาชนที่เดินทางมาค่ะซึ่งในส่วนของผู้อำนวยการสำนักงานเขตห้วยขวางนะคะก็คาดว่าสำหรับระยะเวลา1 นาทีสามารถให้บริการกับประชาชนที่มาเลือกตั้งล่วงหน้าจำนวน2 คนค่ะ ตลอดครึ่งวันที่ผ่านมาของการใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตเลือกตั้งประชาชนนับหมื่นคนก็ยังคงเดินทางมาใช้สิทธิ์อย่างคับคั่งค่ะส่งผลให้การจราจรด้านหน้าสำนักงานเขตห้วยขวางชะลอตัวได้ช้าซึ่งล่าสุดนะคะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้ลงพื้นที่ตรวจความเรียบร้อยที่สำนักงานเขตห้วยขวางพร้อมกับเปิดเผยภาพรวมการจราจรของวันนี้ที่มีการจัดการเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตเลือกตั้งโดยพบว่าพื้นที่โดยรอบของกรุงเทพมหานครมีการจราจรที่คับคั่งค่ะทำให้ต้องโทรศัพท์ติดต่อไปยังพันตำรวจเอกจรุงวิทย์กุมมาเลขาธิการกกต.ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นหลังจากประเมินว่าจะส่งผลให้ผู้ที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้ามาไม่ทันตามระยะเวลาที่กกต.กำหนด
เมื่อเช้าเนี่ยนะฮะ ผมได้กราบเรียนท่านเลขาแล้วพี่จรุงวิทย์แล้วนะฮะ บอกพี่ อย่างบางกะปิเนี่ยมัน 80,000 เนี่ย นะฮะแล้วก็แต่ละคนเนี่ยใช้เวลาประมาณสัก 2-3 นาทีเนี่ย พี่ให้เวลาตั้งแต่8 โมงถึง5 โมงเย็นเนี่ย ยังไงมันก็ไม่ทัน นะฮะยังไงคนก็ไปใช้สิทธิ์ไม่ทันนะฮะผมก็ได้กราบเรียนพี่เขาไปแล้วบอกให้ช่วยเสนอ ทางคณะกกต.ว่า สำหรับพวกที่มาอยู่ในเขตเลือกตั้งแล้วเนี่ยขออนุมัติให้ขยายเวลาไปหน่อย นะแต่สำหรับเฉพาะพวกที่อยู่ในเขตแล้วนะฮะในเขตรั้วแล้วที่เขาเป็นเขตที่จุดที่รับมาใช่ไหมท่าน นะผมเสนอไปให้แล้วนะฮะเมื่อเช้านี้
ประชาชนที่เดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าเป็นจำนวนมากนะคะในส่วนของผู้อำนวยการเขตห้วยขวางก็เปิดเผยว่าปกติที่สำนักงานเขตห้วยขวางก็สามารถรองรับประชาชนได้เยอะค่ะแต่เนื่องจากวันนี้มีประชาชนที่มาลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าถึง 40,000 กว่าคนก็อาจทำให้การให้ข้อมูลกับประชาชนไม่ทั่วถึงจึงต้องใช้เจ้าหน้าที่ทั้งหมดกว่า 500 คน ให้ข้อมูลเพื่อให้ทันกับเวลาเลือกตั้งล่วงหน้าพร้อมกับเตรียมการในช่วงของการปิดหีบเลือกตั้งล่วงหน้าไปฟังเสียงกันค่ะ
หีบเลือกตั้งแล้วนะครับ ทางคณะกรรมการนี่นะครับ ก็จะดำเนินการตรวจสอบ นะครับ เป็นการ balance กับบัญชีกับบัตรที่ใช้ไปนะครับ ว่าตรงกันหรือไม่ จากนั้นก็จะมัดรวมกันเป็นจังหวัดครับ จังหวัดใครจังหวัดมันในถุงลงไปในถุงพลาสติกนะครับ ซึ่งบางหน่วยมีจังหวัดเดียว บางหน่วยมี2จังหวัด บางหน่วยมี5จังหวัดก็แล้วแต่นะครับ เพื่อดำเนินการ เช็ค balance ตรงกันแล้ว ก็จะนำบัตร ใส่หีบนะครับ ขึ้นไปให้ชั้น4นะครับ ที่ห้องประชุมไปรษณีย์จะมามีคณะกรรมการ มีคณะกรรมการตรวจรับอยู่ และจึงดำเนินการให้ไปรษณีย์ส่งตามขั้นตอนต่อไปครับ
ค่ะสำหรับที่สำนักงานเขตห้วยขวางนะคะที่ทีมข่าวปักหลักลงอยู่ก็พบว่ามีผู้มาลงทะเบียนใช้สิทธิ์ เลือกล่วงหน้ามากที่สุดเป็นอันดับที่ 3 ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะซึ่งมีจำนวนทั้งหมด 40,816 คนโดยมีหน่วยเลือกตั้งล่วงหน้าทั้งหมด 51 หน่วยด้วยกันค่ะ ค่ะหลังจากที่ทางในส่วนของพลตำรวจเอกศรีวราได้ลงพื้นที่นะคะทางผู้สื่อข่าวก็ได้สอบถามถึงการกระทำความผิดซึ่งได้รับรายงานว่าในช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะยังไม่มีรายงานเกี่ยวกับผู้ที่กระทำความผิดของการเลือกตั้งครั้งล่วงหน้าครั้งนี้ค่ะลินดาอุตมะรายงานสดจากสำนักงานเขตห้วยขวาง
ค่ะ